มาแต่บรรพโบราณ
ความเป็นมาของต้นเลียบหรือทวดเลียบตามคำเรียกบรรพบุรุษแทนความเคารพที่ชุมชนมีต่อไม้ใหญ่กลางเมือง อยู่ในบทร้องที่โนราต้าสอธรรมนิตหรือวีรพัฒน์โชคผ่อง รับต่อจากงานแต่งบทใหม่ของโนราธรรมนิตดำรงศิลป์สอสาโรธผู้อยู่เบื้องหลังการแสดงค่ำคืนนี้ พร้อมสร้างสรรค์ท่ารำสอดคล้องกับบทร้องเล่าเรื่องราวของอำเภอนาทวี ให้โนรา100 คนเป็นผู้รำถวายหน้าศาลพระมิ่งขวัญเมืองตั้งคู่กับต้นเลียบ ซึ่งทั้งศาลและต้นเลียบเป็นสิ่งที่คนนาทวีเคารพและผูกพันถึงปัจจุบัน แต่ไม่บ่อยนักที่เห็นการรวมโนรานับร้อยในงานเดียว ทำให้เป็นงานสำคัญของรอบปีนี้ จุดประกายสร้างสรรค์โนราของเยาวชนลูกหลานคนนาทวี
อย่างอาจารย์ธรรมนิตเนี่ยท่านมีลูกศิษย์มากมายเหลือเกินนะครับ เพราะว่าท่านมีโอกาสได้เป็นวิทยากรสอนพิเศษโนราเนี่ยเยอะพอมีงาน ที่จะต้องรวมตัวโนรากันหลาย ๆ ชีวิตนะครับ เหมือนอย่างวันนี้ก็100 กว่าชีวิต ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ที่จะนัดรวมตัวลูกศิษย์หรือว่าโนราในจังหวัดสงขลานะครับ เพื่อที่จะมารำบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต้นไม้นี้ก็มีมานานแล้วครับผมมีตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าของเราก็มีมานานแล้วครับก็รู้สึกดีใจที่มีโนรามารำถวายครับผมอยู่ในชุมชนที่นี่ด้วยครับก็เลยทำให้แบบรู้สึกดีใจประทับใจครับผม
นี่เป็นบรรยากาศนะคะของการแสดงโนราที่ต่างไปเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มาร้องมารำกันกลางเมืองนะคะ ในที่ที่เป็นศูนย์รวมความเชื่อของชุมชนที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ โนราหลายคนก็มีบ้านเกิดอยู่ที่นี่ด้วยรวมถึงครูธรรมโนราธรรมนิตดำรงศิลป์สอสาโรจน์นะคะ ได้เห็นต้นเลียบหรือว่าทวดเลียบเนี่ยมาหลายรุ่นแล้ว วันนี้เลยภูมิใจมากเลยค่ะ ที่โนราได้เป็นสื่อความสำคัญของต้นไม้ หลักชัยรวมถึงศิลปะการแสดงนะคะ ที่เติบโตแตกยอดใหม่อยู่ที่นาทวีค่ะ รอบปีนี้มีนักเรียนนักศึกษาไม่น้อยผ่านโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการที่ท้องถิ่นสนับสนุนทำให้เกิดพื้นที่เรียนรู้โนราของศิษย์หลายแห่ง เช่นรุ่นเล็กจากโรงเรียนเทศบาลตำบลนาทวี และโรงเรียนนาทวีวิทยาคม ก่อนได้แสดงจริงพร้อมกับรุ่นพี่จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณและโรงเรียนวัดท่าข้ามจากอำเภอหาดใหญ่ ทั้งหมดใช้เวลานับเดือนเพื่อต่อท่ารำก่อนจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในงานแสดงเป็นส่วนหนึ่งของโนราสร้างสรรค์ตามแนวคิดทำงานของโนราธรรมนิต
อยากให้เด็กๆเขารู้ว่าอโนรานั้นมีประโยชน์มีคุณค่าสามารถจะ ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับใช้ได้ทุกรูปแบบและไม่จำเพาะเจาะจงอยู่ในโรงครูหรือว่าโรงบันเทิงในสถานที่ต่างๆก็สามารถจะนำโนราไปช่วย เสริมสร้างชุมชนให้มีความสวยงามมีความเข้มแข็งได้ครับ
อยากจะสนับสนุนโนราให้เป็นที่รู้จักไม่ใช่แต่อำเภอฝั่งทะเลน้อย อำเภอนาทวีก็มีมโนราที่สำคัญ อยากจะให้ทุกคนรู้ว่า มโนราเกิดได้ทุกที่ ถ้าเรามีใจรักในการ รักมโนรานะครับ
การประยุกต์งานแสดงจากพื้นฐานท่ารำโนราเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ให้ศิษย์โนราแสดงออกทักษะและความสามารถตามวัย ซึ่งในตำบลนาทวีสร้างพื้นที่เพาะบ่มโนราจากห้องเรียน หรือตั้งต้นจากการอบรมเชิงปฏิบัติการให้เรียนรู้การรำร้องมากขึ้น โดยมีครูในโรงเรียนรับไม้ต่อทำให้เกิดเครือข่ายโนราเชื่อมหลายรุ่น และมีแผนสร้างศูนย์เรียนรู้โนราในอนาคต น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน